พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้หลายครับนั่นไง เขาเสียตัวมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาขาวไม่ตัวงาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อครับบ่าวร่องคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่งการลงปลาทาง บ้านหนองผือนะครับตำบลบ้านยา อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้เนื้อที่เพิ่นอยู่ที่ สองไร่ประมาณสองไร่หนึ่งงานนะครับนั่น ความลึกก็ประมาณร้อย หกสิบร้อยเจ็ดสิบนะครับลึกสุดเนี่ย น้องนี่ติดหมู่บ้านเลยนะครับนี่ค่าบัตรค่าตั๋วเพิ่นมื้อนี้ ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาททุกอุปกรณ์นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่รับแพบ่รับเรือนะครับมันน้องน้อยๆนะครับเนาะ นี่ปลาก็เห็นบ่อนดีนะครับนี่เพิ่นเทศปลามีปลาขาวอยู่ มื้อนี้วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอามารอลุ้นนำกันครับว่าเป็นอะไรปลาเห็นดีแล้วครับเนาะสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยครับ
เก็บมายิงก่อนมาเนี่ย
บัตรจักบาทบ่เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบหมดทุกอย่างแน่นบ่
ห้าสิบบัตทุกอย่าง
โอ้นี่
ทุกอย่างขั้นผู้ใดสะดุ้งใหญ่กว่ากะ
น้อง เนี่ย
เข้าเจ้าก็เสียให้ไปเพิ่มไปเข้าเจ้าอยากลง
อืม โอ้ น้องของหมู่บ้านเด้อ
ไปพาเข้าไปเอาแหเนี่ย
น้องนี่อยู่ข้างทางนะครับนี่ ทางบ้านผือจะออกไปวัดบ้านผือนะครับนี่ บ้านหนองผือ ผาบอนดีครับเป็นผา ธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติเก็บสมผาปล่อยพร้อมนะครับเป็นหนองของหมู่บ้านครับ จัดการกุศลนะครับเนาะมันจัดลงหนองของมันเองนะครับเนาะ ปลากระบอนดีครับเห็นเป็นเทศเห็นปลาขาวปลาหยังอยู่เนาะครับเนาะ เอาแล้วครับพี่น้องครับเริ่มแล้ว สองโมงห้าสิบ เอา เอาเอาเอาปลา เห็นปลาครับ ใกล้ๆนี่บ่ทันมาพี่น้อง <laughs> เพิ่นเพิ่นได้อยู่ ปลาขาวก็มีแต่แม่ใหญ่ กำลัง กำลังอยู่ช่วงช่วงกลางๆนะครับพี่น้อง รุ่นหลังนี้หน่อย เอาโอ้ย มาต้องมากหลายตัวโดดออกมา <laughs> เอ้ย ไม่ครับรุ่นไม่ครับบางทีมันโดดออกเหมือนพี่น้องมาบ่อยเอา เอามาซ้ำ <laughs> โอ้ฟังทางบนโดดไหล ปลาดังกลางครับหลายๆเลยดังกลาง เอารุ่นอยู่นี่เบิ่ง เอามันก็ว่าไม้เลยบัดนี้ <laughs> เอากับของมาตัวหนึ่งมันเนาะ โอ้บางหลังครับมองกลางครับโดดหลายแห่งป่าครับ ปลาขาวมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับอยู่ครับอยู่ โอ้ป่าหลายครับเป็นบ่ ทางสีแดง ป่าช่วงกลางครับพี่น้องผู้ใด อยู่ช่วงกลางก็มีโอกาสได้ พูดนะพูดนะ โอ้หลายครับนั่นนี่ เอาเสียตัวมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาขาวมีตัวงาม โอ้ยมองกลางไหมครับ นะ ดูน้อยเขาดีนะ ก็อยู่ดีท่านน่ะ หลังๆมันโดดโดดโดดออกหมด เอารุ่นเบื้องหลังนี่ครับใกล้ๆแล้วพี่น้อง แต่ฟังครับมาบ่แต่ฟังเอาเห็นป่าเลียนอยู่ นั่น ป่ายังไม่ ปลาตะเพียนครับ อืมปลาตะเพียนมาตัวหนึ่งครับ ได้ครับฟังฟังทั้งหมดได้ อันนี้ไม่เลยครับพี่น้อง โอ้ป่าเมียบักใหญ่ครับพี่น้อง ปลาขาว ป่าธรรมศาสตร์นะครับป่าเพิ่น นี่เพิ่น โอ้เหียได้ปลาขาวบ่ เหียเพิ่นได้ปลาขาวครับเสียงแดงครับนั่น นั่นครับเสียงแดงนี่เหียนะครับเนี่ย ได้ปลาขาว จิตไก่นะพี่น้อง ซูมก่อนจังหน่อย
ปลาขาวอีกละมันบรอดไปแล้วก็จับปลาขาวอีกละ
อืมอืมโอ้หลังนั้นโดดดีครับหลังนั้น ป่ามาหลายเลย โอ้ปลาโอ้ปลาอยู่ฝั่งพุ่นหลายพุ่นน่ะโดดออกสะดุ้งหลังนี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง นี่ ปลาเขาดีอยู่ ตัวใหญ่โดดออกหมด <laughs> ปลาหลังนี่ก็ดีครับเหมือนหลังเสียน้ำ เอารุ่นเสียสีชมพูนี่ครับนี่ พอแล้ว ผ่ามาดีอยู่ ด่างใหญ่กว่าหมู่ได้เข้าดีกว่าหมู่ครับพี่น้อง ผาอยู่ หม่องเดียวเลยครับนี่สามหลังติดกันอยู่นี่ครับ คุณครับหลังบนเต็มแหแล้วครับ โอ้ครับพี่น้อง บาทเดียวครับแหบาทเดียวเลยคุ้มครับ โดนมาเทียครับสะดุ้งพ่อแม่น้องสะโดนมาเทีย ครับแหดังนี้เนาะเราขึ้นมั่งเต็มแหครับเนี่ย ถ้าช่วงที่ท้ายมันอาจจะซ่อนเสียงเดี๋ยวไปเห็นนะครับ โอ้มีปลานิ่นตัวหนึ่ง เห็นปลานิ่นครับ โอ้มันได้ปลาคอครับ คอเฮีย ปลาบ่ใครมาทางนี้เลยครับ อืมปลามันบ่ ใครมาทางนี้
ปลาสุด ป้าไปได้ตากล้องตัวปลาข้าวคุณไหม
ข้าวมาแล้ว มันจะอยู่แต่ช่วงกลางของตัวปลาเนี่ย ข้าวครับ สะดุ้งหลังนั้นได้ปลาข้าวไปแล้วพี่น้อง กำลังปลด ตัวที่สองของมันเห็นน้องนี่ อืม
คุณน่ะเต้นมาพาคุณน่ะไปแล้วนะ
โอ้ปลาขาวโอ้ปลาขาว
ปลาขาวเนี่ยมัน
เจ้
เต้น
เอาเบิ่งปลาขาวตัวนี้ครับเรียบร้อยพี่น้อง หลังนี้ไงนี่มันก็มูนี่ ปลาเต้นเอาเต้นเอา
โอ้ยเรายกขึ้นมาเงียนขึ้น
อืม <laughs> มันมันเอาลงบ่ได้ปะ
ว่าเพิ่น ใจมัน
อืม อ๋อนั่นโดดแล้วเห็นโดดแล้วเนาะ มาตัวหนึงได้อยู่ครับ หลุนเมืองหลังใกล้นี้ บ่มาครับป่าบ่มา อืมมาครับโดดออกแล้ว มาสองโดดออกหนึ่งยังยังหนึ่งครับพี่น้อง ช่วงกลางครับช่วงกลางพอได้เก็บ ปลาเข้ากลางว่าท่านแม่แล้วว่า นู่นน่ะโอ้หลังนี่โดดออกมันยังยักตัวแล้วเนาะ มาสามสี่ตัวโดดออกยังตัวเดียวครับ โอ้ฟังเขาเหมือนติดลำคลองเลยน้อง เอานั่นโดดออกซ้ำ เอาปลามือสามเลยมัน โอ้หมองกลางนะครับ หมองกลางในป่ายังมาอยู่ มาเข้ามาตัวหนึ่งครับผม ตัวที่หาของแม่เราว่าซั่นว่า มาลุ้นเบิ่งหลังนี่ครับปลาโดดบ่ มิซีรี เอามาตัวหนึ่งครับ อันนี้ทายน้องบ่เนาะ
ของพ่อใหญ่เล่าว่าหันมาข้าวกับข้อแล้วว่าหัน
ตองวะครับเนี่ย
นี่ปลาตอง พ่อใหญ่เพิ่นฝ่าเพิ่นเอาขึ้นน้ำไม่พวดมันก็ทันจวดออกรถแล้ว
อืมพี่น้องได้ปลาตองครับเนี่ย
พ่อใหญ่
เรียบร้อย โอ้มันสิได้อยู่ช่วงนี้ตัวปลาตองปลาขาวสองสามตัวแล้ว
อืมมันน้ำเลิกน้ำเลิก
โอ้น้ำลึกก็มู่บ่เนี่ย นี่ครับ เอาลุ่นต่อไปนั่งบัดเผื่อมีปลา ใหญ่ไหมครับ นั่นน่ะมีปลาขาวอยู่ เอาปลาตะเพียนครับ เพียนปลาขาวอีแปงปลาขาวอีแปงนะครับ มันก็สั้นๆนะมันมองยากนี่ โอ้กับปลายังปลานิ่นใหญ่บ่ครับบน เสียงแดงครับ ปลานิ่นเนี่ยปลานิ่นใหญ่ครับ โอ้ ปลาโดดหลังบุญครับคุณ อืม อยู่จักโตปะ อยู่สามตัวครับ ปลาโดดออก เขาหลายๆอย่างสามตัวครับ วันปลาเหมือนแล้วปลาว่าท่านเหมือนครับ โอ้บนวานเหียเมื่อกี้นะบนวานเหียนี่ปลามันแตกเขาสะดุ้งแล้ว เอาละเบิ่งเหียนี่ครับ นี่ครับมันเอาขึ้นนี่เต็มเหียยะบ่ โอ้เต็มเหียครับ หลายอยู่ครับ ทั้งไม่ว่าเหียหาเส้นโอ้ย <laughs> เหียหาเส้นครับคัดตัวใหญ่อย่างเดียว ไม่แล้วไม่แล้ว
เดี๋ยวเป็นสีอาญาเฮ้อหรือสีอาญาหยังนี่
โอ้ยมันสิจะได้บ่
ฮะ ข่อยตึกสะดุ้งเขาได้ปลาสามตัวข่อยเลยเอาตึกแห บ่หมานคือเขาเจ้าบ่ได้
เจ้า
บ่ได้เอาแม่หมานมานำ
เจ้าคือได้เลยมัน น้อยเลยว่ะ
นี่ตีนดิ วานแล้วทำ
ผู้ใดก็จะได้นะ
ฮะ เออได้เขาเจ้าได้คือหยังนี่ แล้วไปในร่องกับปล่อยบักสามกิโลสี่กิโลหัน
เนี่ย
สะดุ้งสี่สะดุ้งแล้วดิ
โอ้พยาลังเลยยังโอ้เท่าอยู่ห้านเลย เออเขาได้มังนังอยู่
เอ้า คนหรือปลา โอ้ มันเห็นสะดุ้งมันเห็นสะดุ้งหลังนี่หงายมือเลย <laughs> บ่อนใส่
ได้เอาตัวได้เอาอะไร ได้ว่านละมั้ง ได้นี้กินเลย
ไปยังพญาลัง
บ้านนี้มันกี่ร่างมากหรอ
คือปเต้นแต่ปานนี้
โอ้ปลานิลครับตัวนี้
นู่นเนี่ยตักมากก็บ่เอา
ปลานิลขาดสารอาหารบ่
นี่เพิ่นได้แต่ใบ ได้ปลาตอง
<laughs> มา สองตัวครับพี่น้อง สามตัวปลาขาวสองปลาตองหนึ่งเอาปลาแง่งๆพร้อม
เฮ็ดปลากระเดียงท่วม
อืม
พุ่นน่ะฮอดบ่ได้เมื่อยโอ้ย พุ่นน่ะ เออเขาทาไว้
เห็นไหมครับ ลากมันได้ลากมันได้
ปลาขาวยังยังอยู่ครับพี่น้องปลาขาวนี่มันฉีกเหี่ยเพิ่นฉีกลงเพิ่นนึง
อืมด่างนั้น โอ้ย
อืมอืมไปพุ่นแล้วครับปลา ไปท้ายน้องแล้ว โดดในไรยังจักตัว <laughs> เอิ้นเปลี่ยนออกหมดพุ่นอีกหลังหนึ่งโอ้
อืม พุ่นน่ะ
สองหลังหมดพุ่นละ
ไปเฟียน
เออ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่ทันย่อเต้นน่ะ
เออ
เกือบใจขาดทางเว้ยขึ้นบกขึ้นมา
อืม
อ้อกระได
อืม ตัวที่สองครับผมเฮ้อ อ๋อเหียครับ เออ ของเก็บ อ๋อครับผมครับ
ปลาเก็ตตัว
เฮ้ <laughs> มาถึงตัวละไอ้ นี่สำ พอได้ปิ้งอยู่บ้านนี่บ่ครับเนี่ย เตี้ยโอ้มันจะคำสะอาด เอามาสรุปป่าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งป่าเมียมัน <laughs> โอ้ย
ได้หาหยัง
<laughs>
พอได้ปิ้ง
ได้ปิ้งครับได้ปิ้งไงอยู่
กินง่ายสุด
<laughs> อยู่บ้านนี่บ่ครับเนี่ย
อยู่บ้านนี่แหละจ้ะ
เออใครอยู่ พอได้ปิ้งครับ ป่ามันมุดใบไม้ว่าใบไม้หลาย <laughs> แม่นอยู่ครับแหมันกลางขึ้นมาหลายกันเลย มันก็เพิ่งเอาปลาขึ้นมาแล้ว <laughs>
เขาผู้ใหญ่
โอ้ได้อยู่แล้วเว้ยนี่ ปลามันอยู่ฝั่งช่วงนี้ละหลายเนาะ
คนนี้มาก
ครับ นี่ไม่เบิ่งอีกของหนึ่งครับ เปิดเบิ่ง ปลาเรากัน โอ้นี่ก็ได้อยู่ครับนี่ ได้จัก นี่แต่ปลาขาวปลาขาวตัวงามเนาะปลาขาวเนาะ ครับเป็นไงนี่ อยู่บ้านนี่บ่แม่ บ้านโพนสูง ครับ ครับ โอ้หอบปลาคอใหญ่มาแล้วครับเนี่ยเฮียมัน <laughs>
อย่า อย่า
อืม
ใส่ของพอเลย
ตัวใหญ่ที่สุดในหนองแล้วปลาคอตัวนี้
เก่งกับมึง
<laughs> มาเทียบกับปลา ขาวนะครับ
โอ้ยเหยียบกูอยู่
ไก่มันทำมันเป็นไว้
มันสิมีหลายตัวเนาะแต่ว่ามันมุดอันนี้ นี่มีแต่ มีแต่ใบไม้เว้ย
หาจอมแหขึ้น
อืมเรียบร้อยครับ เริ่มทยอยขึ้นแล้วพี่น้อง มีคนใดคนบ่ได้ ผู้มันกับมันอยู่ฟังทางพุ่นละ ผู้เป็นมันก็มีผู้บ่มันก็มีเนาะ
เอาบ่ลาหาหกตัวนี่โลกว่าพุ่นนี่
นั่นว่าแม่ได้ได้เฮ็ดซื้อเอา
ของหลานเขย
อืม โอ้นี่พอได้กิน ได้ป่ะครับ
เห็นไหม
<laughs>
ใครทำ
ได้ปลาอะไรวะ
ตัวเดียว
นี่วะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เออ จะได้ส่งดินแห้งยังโอ้ ตัวเดียวก็คุ้มแล้วปลาข้อใหญ่ นี่ครับ
โอ้โหขึ้นจนว่า
อืม เอาเอาไข่แล้วล่ะ
นอนอยู่
เออ
ใกล้ๆนี่ก็
<laughs> ได้ตัวเดียวแต่ว่าคุ้มเนี่ยตัวใหญ่ คุณครับ ได้จักสามปิ่งสี่ปิ่งอยู่ดอก <laughs> มันได้อยู่ได้เลยก็ได้กินนะครับ
เมื่อกี้น้ำกันหนังจะติ๊กยิ่งใส่เป็ด
นี่เว้ยอย่าไปยิงมันมัน ที่ตายเลยเป็ด
เป็ด เป็ดไผ่
เป็ดเข้าเจ้าแล้วเนาะ
เมื่อกี้ไอ้พิมไอ้พิมดีใจนะเฮียน
นี่ อืมอย่าไปเฮ็ดเด้อเข้าเจ้าสิจับเด้อ เป็ดเข้าเจ้า
ให้ให้ให้ซื้อเลยซื้อให้เจ้า
นี่เข้าเจ้าแพงเลย ผมมาลักของป่าครับ <coughs> มีพอได้กินอยู่ครับ ขาว มันนิ่นก็ได้อืม <laughs> พอได้กินนะครับ ของแม่เลยนะ เขื่อนปิ่งอยู่ว่ะ โอ้นี่หลายอยู่ ในต้มในแกงนี่แหละครับ ปลาขาวตัวใหญ่ดีเนาะ อืม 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 ผมเบิ่งปลาขาว ปลาขาวเห็นอยู่สามสี่ตัวเนี่ยผู้เพิ่นได้เนาะ
มานี่มา โอ้ย เออ
นี่ผู้เพิ่นได้ปลาขาว
อยู่บ้านมันสูงลงฝน
เอาสิไปสร้างใช้กัน
กล้าเอาลวดมันทำไหนนั่นน่ะ ผมก็ว่าสองโลแล้ว
สะดุ้งเริ่มขึ้นหลายแล้วครับยังยังแต่แหเนาะพี่น้องเนาะ ยังแต่เจียนแหเพิ่น จอบปลาบ่อนปลาคอปลา นั่นนี่คอใหญ่ก็เห็นเห็นอยู่เป็นได้อยู่เนาะ เอาครับคลิปนี้ก็ พาเบิ่งบรรยากาศจำนี้เนาะครับเนาะ อาจสิบ่ชัดเจนในแกงกล่องแกงไปแกงมา แกงน้ำปลา ปลาเพิ่นก็พอได้กินนะครับ ปลาก็บ่น้ำอะไรแต่ว่าก็พอได้อยู่ ครับคลิปนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าน้องหลาคลิปนี้ ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ